โอ้ย ทุกคนค่ะ กลับมาอีกที่ใกล้เสร็จแล้ว นี่ มัวแต่ไปเม้าท์มอยกับเล็กสันจวดอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ นี่ ตามด่ากันอ่อนตอนอ่อนตอนไปแล้วทุกคนค่ะ หัวหน้าจรอยกับลูกน้องคู่ใจของเขานะคะ ตาต้า ช่วงนี้เราก็จะดันไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆก่อน เพราะว่าเราเป็นข้าวล้มนะทุกคนค่ะ ไม่ต้องเร่งรีบ ตามสไตล์ของเรา แต่ข้าวยืนเราก็จะดันอยู่สักหน่อยอยู่ พอดีข้าวล้ม เราก็ไปเรื่อยๆ เถ้าแก่บอกว่าไปเรื่อยๆ <laughs> โอ้ สองคันก็ไม่นานนะทุกคน แป๊บๆก็จะเสร็จละ หัวหน้ามาแล้ว ดูที่เมฆมาแล้วทุกคนค่ะ เนี่ยตามที่พยากรณ์อากาศเขาบอกเลยนะว่ามันจะมีฝนตกช่วงภาคบ่ายคอยดูถ้าเมฆเนี่ยรวมตัวกันนะทุกคนเอ้ยบันเทิงฝนตกนี่ โอ้ยเหนื่อยใจมากเลยชาวนาน่ะกว่าจะได้เป็นเม็ดข้าวออกมาได้ตากได้เอามาสีกินน่ะทุกคนค่ะลำบากลำบนจริงๆนะ เนี่ย โอ้เห็นใจค่ะทุกคนค่ะเห็นใจสำหรับคนที่มีนาลุ่มด้วยนะ มันไม่ง่ายเลยค่ะทุกคนค่ะการที่จะมาเป็นเกษตรกรเนี่ย ทุกอย่างต้องใช้ความอดทน อดกลั้นมากเลย ก็ เป็นกำลังใจให้ทุกๆสายงานทุกๆอาชีพใช่เหมือนอย่างเวลาเราขุดดินเหมือนกันเราก็จะประสบปัญหาเวลาฝนตกมันก็จะยุ่งยากเนาะเฮ้ย ไอ้กีตาร์กระโดดแล้วตาโดดแล้วไปไหนอะ เอาเร็วตาเร็วอุ้ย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 ไหนล่ะ ได้ ไปไม่ทันหรอก โอ้ย โน ได้หนู
ได้ไหม
ได้ พี่ตากำลังควานหาอยู่ เออหนึ่งแต้มตัวใหญ่อ่ะ ยังใหญ่อ่ะทุกคน อัดลงไป เออ นี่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 หมานหมานแล้วทุกคนค่ะ โอ้โห หาจนพ่อหาจนพ่อ <laughs> นาพี่เล็กได้อย่างงี้เปล่าอย่างงี้ใช่ไหม เออทมหล่อมืออัดน้ำลูกน้ำน้ำทางนู้นลูกไปนู้นไปนู้นที่เดิม เออ <laughs> เออ ใหญ่มากอ่ะ
ไหนได้กินยังนี่ดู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 
เฮ้ย ว้าว เอ๊ะ <laughs> อ๋อใส่รถนี่ ใส่รถนี่ใช่ไหม โอ้
ถ้าไม่มีที่แช่ แช่ที่นี่ได้นะ
เอา
เอาฝากไว้ก่อนก็ได้ไง
เฮ้ยทอดก่อน เออ
ไม่ขายไม่ขาย
ไม่หนูไม่ขาย โอ้ย นาคุณน้อย ฮะ
บิ่งเหล็ก
เออหน้าบิ่งแหลกเลย กีตาร์น่ะมันสงสัยแล้ว มันขับมามันสิไอได้ไปฮอดเครื่องหนึ่งมันวกกลับขึ้นว่ะ เออ อันนี้สายกีตาร์เออกีตาร์เขาจัดให้ ได้ปะ
ใช่เนาะกว่าจะเปิดประตูเสร็จหนูก็วิ่งไปแล้ว
เฮาได้สองเทื่อแล้ว รอบแรกได้ไปผัดอยู่บางกอนอันพายุเข้าละเธอ บักมาเฮียก็แซ่บว่ะบ่มันแต่ก็แซ่บอยู่ เห็นน่ะ อ้าว
ตรงไหนนั่นบนฝายนะ
เออ
ผมบอกแล้วให้ใส่ชุดกีฬา
<laughs>
ค่อยวิ่งเร็ว
มันออกตอนกลางคืนไม่มีหม้อแบต
อ้าว โอ้ยต่อให้มีหมอเบ็ดได้ซ้ำแต่สิเปิดประตู โอ๊ตนี่แหละ ได้นั่งตู้แอร์แต่ไม่ได้กินหนู เป็นอย่างอีก
รออีกประมาณ
เออ
เดี๋ยวบ้านเนื้อไม่ออกเลยดู
ใส่เสร็จแล้วนะหนึ่งใส่หรอ
ข้าวด้วย
เอาคือไปทายไก่แถว
ไก่สโลเหรอ
บ่มันบ่
นี่เนาะ
มันบ่มีหมองจอดเนาะเธอ
ที่จอดเนี่ย
ไม่มีที่จอดรถไฟฟ้าเข้าออกเข้าออกไง